แรงดึงดูดเกี่ยวอะไรกับสุขภาพหรือเปล่า เรื่อง The Secret นะคะ แต่ว่าจะเป็น part เกี่ยวกับสุขภาพ กฎข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องเปิดใจให้กับความอิ่มเอมของจักรวาลก่อนค่ะ คือต้องทำให้ตัวเองรู้สึกแบบว่าอัศจรรย์รู้สึกอิ่มเอมใจก่อน เออ แล้วจักรวาลอ่ะจะให้เราแบบนั้น อ่า เริ่มยังเอองงๆอยู่ <laughs> มาเปิดจงเปิดใจอะไร ข้อที่สองคือแบบว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วแบบว้าวอ่ะ โรคอ่ะเกิดขึ้นจากอะไร มันเกิดขึ้นจากความเครียดค่ะ มีด็อกเตอร์คนหนึ่งนะคะ ด็อกเตอร์เบนจอห์นสันเขาศึกษาแบบพวกโรคเยอะมาก ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขารู้แล้วว่าเออถึงแม้จะเป็นแบบพยาธิเล็กๆอ่ะที่มันเป็นโซ่แบบที่เล็กมากใช่ไหมเป็นหน่วยแบบอะตอมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเกิดขึ้นจากความเครียด ซึ่งความเครียดอ่ะเกิดขึ้นมาจากความคิดลบใช่ไหมเออ ความคิดลบ ความเครียดแล้วก็โรค พอเวลาเรามีโรคเนี่ย มันคือการที่แบบว่าร่างกายแล้วก็จักรวาลบอกตอนเนี้ยความคิดของเราอ่ะมันไม่สมดุลนะ อย่างที่สามก็คือการหัวเราะเป็นยาวิเศษ <laughs> นั่นแหละค่ะ งงเลย โอเค ก็ไม่ใช่เออกีฬาเป็นยาวิเศษนะ ก็อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าการหัวเราะเนี่ยมันก็เป็นยาวิเศษ แล้วเขาเล่าเรื่องนึงที่แบบว่าโห มีคนคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเคที่กูดแมนนะคะ เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็ไม่เชื่อไง คือเขาแบบว่าเขาพยายามทำยังไงก็ได้นะคะ ที่แบบเขาจะรักษาตัวเองได้ ไปดูกฏเแห่งแรงดึงดูดมาเยอะใช่ไหม แล้วเขารู้ว่า อ๋อ โรคมันเกิดจากความเครียด พอ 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 พอเขารู้ <laughs> พอเขารู้ว่าโรคเนี่ยเกิดจากความเครียดนะคะ เขาก็กลายเป็นว่าเขานั่งดูหนังตลกมันทั้งวันเลยค่ะ ดูมันทั้งวันขำทั้งวันอ่ะ เออ พอเขารู้ไงว่าร่างกายเขาไม่สามารถรับความเครียดได้มากกว่านี้แล้วอ่ะ เขาก็เลยแบบว่าขำเลย <laughs> เขาหัวเราะไม่อะไรก็คือตลกตลกไปหมดนะคะ เออ แล้วคือเขาก็นั่งขำอะไรไปเป็นเดือนนะเนาะ เออ สามเดือนหลังจากนั้นนะ เขากลับไปวินิจฉัยอีกรอบกลายเป็นว่าเขาไม่มีมะเร็งแล้ว เขาหายแล้ว แล้วเคที่กูดแมนเนี่ยคือแบบว่าขำจนไม่ต้องฉายรังสีเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือหายเองเลยนะคะ มีอีกคนนึงนะ เออ เขาก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน เขาก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ แต่เขาดันไปรู้จักกับไอ้เคที่กูดแมนเนี่ยที่เขาขำจนหายเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยนะคะ เขาก็เลยกลายเป็นว่าเขาไปนั่งขำอีกคนนึงค่ะ ขำไปขำมานะ ประมาณปีนึงอ่ะ หมอก็บอกว่า เฮ้ย โรคนี้มันสามารถรักษาได้ได้ยังไง เออ งงมาก นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกฏเแห่งแรงดึงดูดกับสุขภาพ นั่นก็คือ หนึ่ง เปิดรับความอิ่มเอมกับจักรวาลนะคะ สอง ก็คือ ไม่เครียดค่ะ ไม่เครียด เออ ถ้าเครียดมันจะไม่ดีกับสุขภาพนะคะ ข้อที่สามนะคะก็คือ เออหัวเราะค่ะ หัวเราะ เออ มีอะไรก็แบบขำๆไปนะคะ ก็สามารถทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าใครชอบก็พวกหนังสือเกี่ยวกับข้อคิดแล้วก็อะไรอย่างนี้ที่เราอ่านแล้วประทับใจก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Araya Story หรือว่า YouTube Araya Psk ได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ